สวัสดีครับ JC นะครับกับพี่คงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรา
ครับ เรามางาน
มาอยู่ในงาน PAX สองพันยี่สิบสี่
ครับ โอ้
ซึ่ง
ครับผม
เหมือนกับมันจะครบ ยี่สิบ ปีนะ
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
เพราะว่าซาร่าได้แจ็คเก็ต ผมมีแจ็คเก็ตที่บ้านอยู่เป็น
อ๋อ
เป็นแจ็คเก็ตของ PAX ครบรอบยี่สิบ
ครับ
ปี แล้วก็แต่ว่าข้างหลังมันเขียนว่า Enforcer ก็คือเป็นพวก volunteer คน
อื ม ครับ
ที่เป็น staff เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่มาไม่ได้
อ่า
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยผมมาเป็นแบตของ Content Creator
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็งานจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ สาม วัน
อืม
โอเค แล้วก็มาเดินคุยกันก่อนก่อนจะเข้างาน
ครับ อ่า เอาก่อนอื่นเลยไองาน PAX มันคืออะไร คือเขามาแพ็คของขายกันเหรอ คือแพ็คของเหรอ
PAX ใช่ครับ
ทุย
ใช่เหรอครับ
ทุย
PAX เนี่ยมันจริง
อ่า ครับ
ๆ มันเป็นเหมือนแฟรนไชส์นะ มันเป็นแบบว่า
อ่ะใช่ใช่
คือมันมีที่อเมริกาด้วย แล้วก็มี
จ้า PAX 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 East กับ PAX West ใช่ไหม
อ่าใช่ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีหลักๆเนี้ยที่เมลเบิร์นอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันโด่งดังมากเหมือนเอาจริงถ้าเรียกว่าเป็นงาน
อ่า ครับ
งานใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะ
ครับผม Big biggest event เนาะของออสของทวีปออสเตรเลีย
อืม ใช่
คือคือเอาง่ายๆคือ
ทวีปกับประเทศก็เหมือน
<laughs> คือมันฟังดูแบบว่าเวอร์นิดนึง
ยิ่งใหญ่กว่า
<laughs> แต่มันใหญ่จริงใหญ่จริงเพราะว่า
ใช่ใช่
เอาง่ายๆทุกคนที่อยู่ออสเตรเลียที่แบบว่าเป็นคนที่มีsubculture เป็นอนิเมะเป็นเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาที่นี่เนาะ
อืม คือมันเป็นงานเกมกับงานคือจริงๆงานเกมอ่ะตัวชูโรงคืองานเกม
มันเป็น ใช่
แล้วมันเลยมีคอสเพย์มา
ใช่แล้ว
อ่า แล้วก็มีพวกแบบขายขายของอ่ะเยอะ
อ่า
แล้วหลังๆเนี่ยบอร์ดเกมมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่มีอันนี้ด้วยซีรีส์ด้วยเช่นอะไร House of Dragon
ๆอ่า
ที่เป็น panel อ่ะมีอ่าเนี่ยจะโปรดิวเซอร์หรือว่าใครสักอย่างเขามาพูดมาอะไรเงี้ย
ใช่
มันเหมือนเหมือนกับงานที่ใช่ใช่
คือ pop culture
pop culture
pop culture
ครับใช่
ก็จะมีคอสเพย์มาแบบ
ทำไมเราพูดทำไมเราพูดว่าคำว่า
อลังการ
cross play บ่อยจังเลย มันมีอะไรดีเลยเนี่ย cross play เนี่ย
ก็มันเดินเราก็เห็นตลอดไง
มันก็จะสดใสนิดนึงนะ
เห็นแบบแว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 บ
โลกก็จะน่าอยู่นิดนึงนะครับเนี่ย
แวบแวบตลอด พี่คุงมาอยู่ออสเตรเลียกี่ปีแล้ว
ครบปีครบปีพอดีถ้าพูดถึงที่มาเรียนนะมาเรียนมา
แต่คุณมา PAX สองรอบแล้วนะ
ก็มันมาถึงปุ๊บแบบยังไม่เปิดเรียนมา PAX ก่อน
อ๋อ คือปีที่แล้วอ่ะ
ใช่
ปีที่แล้วมาปุ๊บก็ครบ PAX พอดี
PAX พอดีใช่
แล้วก็เนี่ยมาอีกรอบหนึ่ง
รอบรอบแรกนี้ยัง noob ไงมาวันอาทิตย์
อ
ไม่คุ้มืมาเลิกห้าโมง
มใช่ ใช่ใช่ใช่
วันศุกร์เสาร์มันเลิกห้าทุ่มครึ่งโอ้โห
ใช่
จ่ายตังค์ตั้งแพงอยู่แป๊บเดียวแล้วไม่ได้ไม่ได้ปีนี้เลยต้องรีบเลยมาวันเสาร์ครับ
คือเขาขายบัตรแยกด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
แล้วก็
จริงๆ ซื้อสามวันจะคุ้มเนาะ
ซื้อสามวันถูกกว่า วันถ้าซื้อวันเดียวเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ วันเดียวเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแต่ถ้าสามวันมันมันร้อย
ร้อยร้อยห้าสิบ
เอออะไรประมาณเนี้ยมันจะถูก
ก็ตกวันละห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมใช่ครับ
ก็ถือ
นี่เราก็เดินไปคุยไปเนี่ย เราเดิน
ใช่แล้ว
มาเราเดินหันหัวกลับหันหัวกลับ
ไปไป ไปไหนวะ โอเคใช่ก็มันเป็นงานที่รวมทุกอย่างอ่ะ คือก่อนหน้านี้มันเป็นงานวิดีโอเกมคล้ายๆกับ คือมันแนวๆคล้ายงาน อี ทรี สมัยก่อนอะไรเงี้ยหรือว่า BlizzCon นะครับ
อ่าฮะ
ที่เป็น convention แบบโคตรโคตรแบบว่าไซส์ยักษ์
อ่าฮะ ใช่
ไซส์ยักษ์แบบยิกบิ๊กเบิ้ม
เอาแต่จริงๆถ้าคนไทยอ่ะเขาถ้าเป็นสาย board gamer แบบเราใช่ไหม
ครับ
คนไทยก็ต้องรู้จักแบบ Essen กับ Gen Con
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมหลักๆเลย
ครับ
ซึ่งคนที่อยู่ในบูธเนี่ยที่จัดบอร์ดเกมเนี่ยบางคนก็บินมาจาก Essen เลยจาก week ที่แล้ว
โอ้โห ใช่ก็คือว่าเอามาคือขายที่นู่นไม่พอต้องมาขายที่นี่ด้วยเรียกว่าข้ามทวีปข้ามทวีป
ก็เดินสายไงเดินสายใช่
ไกลจะอยู่เนี่ย <laughs> เขาไกล
จริงแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คดูว่ามี Mystery Box ไหม
ครับ
ถ้ามีก็อาจจะซื้อมา
อืม
ทำคอนเทนต์หน่อย
อ่า
ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้คือในใจก็ไม่รู้อยากได้เกมอะไรนะแต่รู้สึก
อี กล่องสุ่ม
เออ
กาชาอีกแล้วนะ
มันรู้สึกอยากจุ่มอะอยากจุ่ม
กาชา เออ
กล่องจุ่ม
มันต้องนิดหนึ่งให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้นนะ
ใช่ เออเนี่ยครับก็ดูบรรยากาศในงานมันมีแข่งแข่งเกมด้วย
ครับ มีมีทุกอย่างเลย มีทั้งแบบว่า พี ซี คอนโซล Switch อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมีไม่ติดแข่งที่เป็น Tabletop
อ่าฮะ
อ่า การ์ดเกมทั้งหลายบอกเลยว่าตรึม รวมหมดทุกอย่างอ่ะงานเนี้ย รวมมันใครที่อยู่ทวีปเนี้ย มันต้องมา ถ้าเป็น subculture นะก็ต้องมา
ใช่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 
ปีปีละครั้ง
เอาจริงอันเนี้ยวันศุกร์มันดูจะบาง
ใช่เพราะวันมันทำงานไงมันทำงาน ครับ
เราไม่รู้ว่าถึงแม้เรื่องงานคนจะตามมาเยอะไหมเพราะว่าอ๋อแต่ข้อดีของศุกร์เสาร์คือมัน
คือ เลิกดึกใช่ไหม
มันเลิกดึกเพราะว่าเหมือนกับบูธเขาปิดสมมติบูธเขาปิดแบบสองทุ่มอย่างเงี้ยแต่เราอยู่ได้ถึงสี่ห้าทุ่มเลย
เออห้าทุ่มครึ่ง
เพราะว่าก็คือคนขายของออกไปแล้วแต่ที่อ่ะว่างก็คือเราก็นั่งเล่นเกมแบบ
ครับมี
ทำอะไรก็ได้หมดเลยทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันต้องเก็บก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาเก็บเขาปิดแล้วอ่ะเขาต้องเก็บบูธแล้วก็ทุกคนต้องออกหมด
ได้ ใช่แล้วครับ
นะครับมันจะมีอ่าคนที่เป็น enforcer เนี่ยเขาจะมีแบบว่าจูงมือกันแล้วก็แบบเดินบีบวงมันเล่นพับจี
อ่า หน้ากระดาน หน้ากระดานพอจีใช่ไหม
เล่น พับจี แบบบีบวง
อยู่ในวง
อย่างที่ซาร่าบอกผมมาคือมันมาจากแบบแค่แบบแบบ quarter หนึ่งแบบหนึ่งในสี่ของฮออย่างเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นแบบครึ่งฮอเต็มฮออะไรเงี้ย
จากจีน ใช่ ครับใช่ใช่ คือ tabletop มันมันกินพื้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ประมาณนั้นแล้วก็
คือกระแสมาดีมากครับ งานบอร์ดเกม
เหมือนเบอร์ใหญ่ๆก็มาเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับอย่างเช่นพี่คุ้งนะครับมาจากไทย
ฮะ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ
เบอร์ใหญ่ๆ
<laughs> อะไรใหญ่
เบอร์ใหญ่
ก็ก็ใหญ่ใหญ่อยู่นิดนึงใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ไปถึงพุงไปถึงพุง <laughs> ว้าย
ๆไม่อันนี้ไงไดโซนไง
ครับ อ๋อ
ปีที่แล้วเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ค่ายที่ทำ วี อาร์ ผมไม่แน่ใจอ่ะมันจะเป็นแบบ
ครับ
ไอ้ Exploding Kitten อย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็เอาจริงคน Aussie ที่เป็นนักออกแบบเกมที่อยู่ในทีมแบบเกมดังๆก็มีนะแค่ว่าบางทีเราไม่รู้อ่ะเราไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่อ๋อหลายหลายหลายแบรนด์หลายหลายชื่อ Big Big Title ก็ที่นี่นะ เหมือนกับว่าอะไรวะ
อืมใช่
Spirit Spirit Island จะใช่ป่าวะ
จริงเหรอ
ไม่แน่ใจแหละคือมันจะมี มัน <laughs> มันจะมี มันจะมีซุ้มหรือว่าบูธที่เป็นแบบว่า Australian designer อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะมีอยู่แต่ผมจำไม่ได้ ผมเห็นอยู่ว่ามันมีแบบ คุ้นๆตาที่ดังๆอ่ะมี
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจะพูดผิดเลยไม่กล้าพูดละกลัวผิด แต่ว่ามันมีที่แบบดังๆอ่ะมันมีเลยของที่นี่
จริง
เป็นดีไซเนอร์ที่นี่แต่ว่าขายแบบฮิตแล้วอะไรเงี้ย
ๆใช่จริงๆถ้าเกิดว่า คนไทยอย่างเงี้ย เราพูดภาษาไทยกันในคลิปนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเราสื่อสารกับคนไทยอยู่แล้วนะในช่อง
ครับ โอ้
คือ
ครับผม
ใครที่มีโอกาสแบบมาเที่ยวเมลเบิร์นหรือคนอยู่เมลเบิร์นอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มางานไม่ทันอย่างเงี้ยแต่ว่านัดเจอนัดเล่นบอร์ดเกมกันก็ได้นะเพราะปกติ
ใช่ใช่
เราเล่นกันเกือบทุก week อะ
เกือบทุก week ครับสำหรับชาวไทยเมลเบิร์นบอร์ดเกมคลับ
วันเสาร์ ใช่ครับคือแล้วจริงๆแล้วคือส่วนใหญ่เด็กเด็กไทยที่มาอยู่เนี่ยก็อยู่
อ่า
ซี บี ดี อยู่แล้ว มันก็จะนัดเล่นกันง่ายนะ
ใช่ใช่ ครับแถวหก
เราเล่นกันใน ซี บี ดี นะครับก็
มานัดเจอกันได้
ทัก ทักมาได้คือก็จริงๆก็เหมือนกับ
ครับ ใคร
เราก็มีสมาชิกแบบ
ใครอยู่ตึกหกสามเก้าอะไรเงี้ยก็มาเลย ไม่ใช่
บอกบอกเลขตึกเลย
ไม่ใช่
ให้ปกติผมต้องบอกว่าไอ้นี่
รวม
ทุกๆแบบ สองสาม เดือนอ่ะ
ครับ
เราจะมีสมาชิกใหม่ตลอดเลย
จริงจริง
สังเกตไหม
ก็มาจอเรื่อยๆเนาะดีเนาะ
เออคือแล้วก็บางทีเขาก็เพิ่งมาเมลเบิร์นบางทีก็แบบมาอยู่นานแล้วแต่ว่า
ใช่
เคอะเขินหรือไม่ได้เจอกัน
ใช่ยังยังแบบยังแบบอะไรว่าแบบไม่กล้าไม่กล้า
เออใช่ใช่แล้วเหมือนกับ
ก็ จริงๆทักได้นะในกลุ่ม
อ่า บางคนอย่างเงี้ย บินมาจากไทยแบบมาเที่ยวหรือมาธุระมาอะไรเงี้ย
อืมไม่รู้จะไปไหนหาคนเล่นบอร์ดเกม
ก็ทักมาใช่
นี่เลยมาได้ไทย
ทักมาในช่องแล้วก็มาเล่นกันได้
เดี๋ยวนะกลุ่มมันชื่ออะไรนะเมลเบิร์นไทยบอร์ดบอร์ดเกมคลับ
เออให้มันมีคำว่าเมลเบิร์นไทยแล้วก็บอร์ดเกม
โอเค
มันก็จะขึ้นกลุ่มเรา
ใช่แล้ว
หรือไม่ก็
มีเป็นร้อยคนแล้วเป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ
พิมพ์มา ร้อยคนก็ หน้าม้าก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อไม่ใช่ละเดี๋ยวนะ add มาเรื่อยๆเนาะสมาชิก
ใช่เออมีเป็นร้อยคนได้ไงวะ
มีเป็นร้อยคนได้ไงเนาะไม่น่าเชื่อเลยกลุ่ม
แต่ว่า ก็ก็ผัดหน้ากันมาเรื่อยๆนะ
ก็หมุนเวียน rotate กันไป
อืมแบบสังคม
เวียนไปแล้วเอาตามความความสะดวกความว่างเนาะแต่ละคนก็ ติดเรียนติดงานอะไรก็ว่า
สังคมเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าเราทำงานมันก็อย่างนี้แหละมันจะแบบ
จริงจริง เวลา
หมุนเวียน
ใช่หมุนเวียนไป
อืมใช่
weekday บ้าง weekend บ้างแล้วแต่ความคนว่างกันเนาะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้
แล้วพี่คงคาดหวังอะไรกับ PAX ปีนี้ครับ นี่เข้าเนื้อหาเข้าเนื้อหา
ตอนนี้ผม ผม
อยากซื้อเกมหรือว่าอยากจะมาลองเล่นหรืออยากจะมาถ่ายรูปมาตามหาสาวคอสเพลย์เอ้ยตามหาแบบว่า
คาด เฮ้ย
แบบถ่ายรูปเกี่ยวกับงานเก็บเป็นที่ระลึก
อ๋อ ก็เอาจริงๆนะไองานนี้มันรวมทั้งแบบคอนโซล พี ซี ด้วยพวก title ดังๆเนี่ยมันก็มาน่ามาแบบว่า
อ่า
ตะกี้เห็นแบบไอ้ อะไรนะ backdrop Diablo สี่ Starfield เกม title ดังๆฮิตอะไรเงี้ยเราก็มาดูด้วยแล้วก็มาเก็บของแถมไปด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ของแถมไม่ใช่ของแถม
อืม
มาร่วมกิจกรรมแล้วอาจจะได้ของกลับไปครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่หวังกันเลยไม่ได้หวังเลยหวังแค่เนี้ย <laughs> ทุย
ได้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  ได้อยู่
อ่าหาประมาณนี้
เมื่อกี้นะ ผมต่อแถวจะเอา ไอเอาแบตของ Content Creator แล้วก็ถาม staff staff บอกอ่ะต่อแถว Information เลย ต่ออยู่ตั้งนาน
ต่อทำไม
ก็ต่อพอต่อเสร็จเดินเข้าไป Information เสร็จ Information บอก อ๋อ อยู่มุมนั้นไง
อ้าว
อีกมุมหนึ่ง
<laughs> แล้วบอกทำไมอ๋อ
แล้วคือแม่งอยู่ข้างหลังเสา
อ๋อ
แบบ
อ๋อ
ไม่คือ staff ไม่รู้ไงคือจริงๆคือถ้าชี้ไปตรงนั้นก็คือผมเดินไปหยิบได้แล้ว
เอาทราบครับ
ผมก็ยืนต่ออยู่ตั้งนานแบบ มันจะให้ผมต่อ information ทำไมวะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นแบตแบตของ content creator มันจะไม่ต้องไปยื่นไปอะไรข้างในเนาะ
ใช่
ทุกทีทุกทีถ้าแบบคนที่ซื้อตั๋วมาต้องไปสแกนตรงนู้น
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันคนละแบบกันอุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ต้องเข้าแถวตรงนู้นนี่ The Sims The Sims The Sims ภาคใหม่
ทีวีแบบอลังการมาก
อลังอลังครับอลังผมไม่ได้หวังของไปดูคอมพงคอมเพลอะไรเลยผมมาแค่แบบร่วมสนุกกิจกรรมไม่ไม่ได้อยากจะดูอะไรมากมาย
แต่อยู่ได้ทั้งวัน
อยู่ทั้งวันแค่นั้นแหละ โอเค
จริงๆผมป่วยเลยนะเนี่ย
ก็ เฮ้ย
คือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเป็นอาถรรพ์แบบ ทุกๆแพ็คทุกปีอะแม่งต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งปีที่แล้วอะไปตีเทนนิสแล้วก็ไหล่
อ้าว
ไหล่เหมือนไหล่ฉีก
เอ้ย
แต่เพิ่งจะมารู้แบบเป็นอาทิตย์แล้วว่าแบบเหมือนไหล่ฉีกแบบกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยตอนแรกเข้าใจเราเข้าใจแค่ว่าอ๋อเราไปตีเทนนิสมาแล้วตึง
หักโหมไปหรือเปล่า
แล้วแม่งไหล่ฉีกแล้วก็ปีที่แล้วอ่ะยังใช้กล้องแบบเหมือนใช้สลับกันใช่ไหมใช้
ครับ
ดี เอสแอล
อ่า
อาร์ ใช้ mirrorless
เออมันหนักเลยใช่ป่ะ
แม่งหนักเราต้องมีแบบ
เออ
tripod มามาตั้งกล้องตั้งอะไร ปีนี้โชคดีหน่อยคือมีอันนี้จิ๋ว
เออ อ่า
อันเดียวอยู่เลย
สบายดีเลยสบาย ดี เจ ไอ สปอนสปอนเข้าไหมสปอนเข้าไหมนะไม่เข้า
ไม่เข้าแต่ว่าเราใช้เหมือนกันเลยนี่
ใช้เหมือนกันใช้อย่างนั้นฮะ
มีไมค์ของส่วนตัว
ตะกี้ตะกี้อะไรนะเห็นคนถือ Mystery Box มาแล้วเห็นเดินผ่านมาแล้ว
อ๋อเออเห็นมีเรื่อยๆพี่แอบดูหน่อยดิว่าของยี่ห้ออะไรแต่ว่ามันมันหน้าตามันเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ยมาเรื่อยๆเลย เหมือนเนาะเหมือน
ของ Good Game สมัยไม่รู้เหมือนกันนะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวขอแอบ
Good Game Good Game
แอบดูก่อน
อ่ะอ่ะยังไม่ได้ตะกี้ถามแต่ต้นคลิปนี่ไง
แอบดูแอบดู เฮ้ยใช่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 นี่ Good Game Good Game
Good Game ใช่ไหมเออจริงด้วย
เดี๋ยวให้ให้แอบดูแอบดู
Good Game ก็คือ distributor ใหญ่สุดของที่นี่หรือเปล่าวะใช่ไหมวะ
Good Game ในเมลเบิร์นเหมือนกับ
คือหมายถึงว่าของออสเตรเลียของแบบซิดนีย์อะไรเงี้ยเป็นแบรนด์ใหญ่
อืม ใช่แต่ร้านซิดนีย์ก็มี
ใช่ใช่แต่ว่า
ปีที่แล้วผมซื้อแค่กล่องเดียวคิดว่า
ครับคิดว่าไงสต็อกไหม
เอา มันได้กี่เกมวะสามป่ะ
มีไอ้นี่ไงผมจำได้อยู่ไอ้อะไรวะ
คัวทัล
เออเออโคทอลแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นสู้กันอ่ะ versus อ่ะ one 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 v one แล้วก็จำชื่อเกมไม่ได้ไอ้กล่องที่เล็กๆอ่ะ
ฮะ
one v one อ่ะยังไม่ได้แกะเลยใช่ ไหม
last last gap อะไรสักอย่างอ่ะแกะ unbox มาแล้ว
เออ Last Gaps ใช่
แล้วก็มีเกมแบบ
ปาร์ตี้ไงปาร์ตี้
เหมือนแมวแมวระเบิด bootleg
อ๋อ Blender
แมวระเบิด bootleg สีขาวๆ ไม่ได้แกะเลย
โอ้ย
แต่ไอโคอาทออ่ะ โอเค
อ๋อ
คือคือได้คิดว่าซื้อมาแล้วได้โคอาทอน่ะ คือคุ้ม
คุ้มใช่ไหม
คุ้มราคาป่ะวะ
หกสิบอ่ะหกสิบก็ดีแหละ
คุ้มราคาป่ะวะ กำลังคิดอยู่
เริ่มลังเลแล้ว ยากว่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
เออ
แล้วแต่ความคุ้มค่านี่มันวัดไม่ได้มันแล้วแต่ใจ
แต่เหมือนตอนนี้เกมที่ผมอยากได้อ่ะ คือมันอยู่ในแบบ Kickstarter GameFound อะไรเงี้ย
จะอ๋อ
เออมากกว่าแล้วบูธพวกนี้แบบถ่ายรูปสวยดี
แต่เออใช่เขามาเป็น backdrop ให้ถ่าย สวยดี ของเดโบสี่อ่ะสวยเลย เป็น statue
ตอนนี้มาทาง คนเยอะมาก คนนี้เขาคอสเพลย์เป็นตำรวจใช่ไหม
ครับ เหมือนนะ เหมือน
เหมือนนะ เหมือนอยู่แบบ
พอพอดีพอพอดี
มาเต็ม ไม่น่าใช่นะ
อันนี้เขาคอสเพลย์เป็นเด็กด้วยอะดูดิ เป็นลูกเขาอะ ไม่ใช่
จริงๆก็คือเป็นแขนใช่ไหมแล้วเขาเป็น
โอ้
mechanic
โหเนียนมาก
ไปเรื่อยแล้ว
ครับผมอ่ะนี่นี่นี่เดียเดียโบเดียโบสวยสวยสวย
โอ้เดียโบนี่คืออันใหม่เห็นในในใน YouTube แบบโฆษณามา
เบคเฟซบุ๊กไม่ยิง ad หนักเหลือเกิน ยิง ad หนักมาก ครับ ก็พิศาจต้องต้องกู้ชื่อนิดหนึ่งนะฮะ อ่า
โอเค
ครับผมโอเคไหม
น่าจะประมาณนี้แหละ
ครับ
เพื่อนๆ น่าจะ get ภาพว่า PAX
อันนี้คือแค่ข้างนอกนะ แค่ข้างนอกเดี๋ยวมีข้างในอีก
ก็เราเราเดี๋ยวเดี๋ยว insert insert ภาพข้างในให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็ประมาณนี้ก่อน PAX Day one
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Boardgame Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ